สวัสดีค่ะจ๋า Tarot สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้จ๋าจะพาคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ไปอัปเดตพลังงานความคิดความรู้สึกของคนที่คุณกำลังคิดถึงเขาอยู่นะคะ เรามาดูกันว่าในตอนนี้เวลานี้ คนที่คุณกำลังคิดถึงเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ คลิปนี้เป็นพลังงานรวมไม่สามารถที่จะตรงได้กับทุกคน อาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลย รับกลับไปแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าคนที่คุณกำลังคิดถึงเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ Justice เขารู้สึกผิดกับคุณนะคะ และอยากกลับมาขอโทษ ขอโอกาส ขออภัย ขอโอกาสในการแก้ไขปัญหาต่างๆ อยากกลับมาขอโทษคุณในสิ่งที่เขาเคยทำผิดกับคุณ คนคนนี้ได้เรียนรู้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างจากการกระทำของตัวเขาเองแล้วนะคะ ว่าสิ่งที่เขาทำมันไม่สมควรไปทำกับใคร เพราะจ๋ารู้สึกว่าคนคนนี้เขาได้รับผลของการกระทำในสิ่งที่เขาเคยทำกับคุณเอาไว้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นการถูกกระทำแบบนั้น และเขาเป็นฝ่ายถูกกระทำ หรือแม้กระทั่งได้บทเรียนหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันมาจากผลต่อเนื่องจากการกระทำของเขาที่ทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจ ดังนั้นในวันนี้บอกได้เลยว่าเขาสำนึกผิดแล้ว เขารู้แล้วว่าสิ่งที่เขาทำมันเลวร้ายและมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำกับคุณ และเขาอยากกลับมาขอโทษคุณจากใจจริง 6เหรียญ นอกจากจะอยากกลับมาขอโทษคุณแล้วนะคะ คนคนนี้ยังอยากกลับมาขอโอกาสจากคุณอีกครั้ง เขาอยากได้โอกาสที่จะกลับมาแก้ไขสิ่งต่างๆที่เขาเคยทำไม่ดีกับคุณ คนคนนี้มีเจตนาที่อยากกลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่างในความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้น กลับมาแก้ไขสิ่งเลวร้ายที่เขาเคยสร้างไว้ให้คุณ และกลับมาทำสิ่งดีๆให้กับคุณนะคะ 4ถ้วย เพราะว่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นหลังจากที่เขาทำร้ายจิตใจคุณจนทำให้คุณกับเขาห่างกันไปหรือเลิกกันไป มันสร้างความเจ็บปวดเสียใจให้กับเขา เขาได้ไปเจอบทเรียนมาจริงๆ บทเรียนของการกระทำนั้นว่ามันสร้างความเจ็บปวดให้ฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งมากมายแค่ไหน คนคนนี้ถ้าเห็นสังเกตนะคะ หนังสืออยู่หลังเขาเต็มเลย แล้วเขาก็เหมือนกับคนที่อ่านทุกอย่างมาหมดแล้ว แล้วรู้ว่าการกระทำของตัวเองมันเป็นสิ่งที่ไม่น่ารัก เป็นสิ่งที่ไม่ดี ดังนั้นคนคนนี้รู้สึกผิดกับการกระทำของตัวเอง และอยากได้โอกาสในการกลับมาแก้ไข ให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้น The High Priestess จะมองเป็น2กรณีนะคะ 1 กรณีของการที่เขาไม่ให้ความชัดเจนกับคุณ เลยทำให้คุณกับเขาต้องเลิกลากัน เพราะคุณคงรู้สึกว่าคุณไม่อยากเสียเวลากับใครบางคน ที่ไม่พร้อมที่จะชัดเจนกับคุณ คุณเลยเดินออกไป หรืออีกกรณีหนึ่ง เขาดึงคุณมาเป็นคนในความลับของเขา และไม่เคยที่จะ มีหนทางที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณจะได้กลับมาเป็นตัวจริง หรือแม้กระทั่งบางคนเขาดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ จนมันกลายเป็นความรักของเรา 2-3 คนและมันเป็นต้นเหตุทำให้ความสัมพันธ์นี้มันจบลง มันจะเป็น2กรณีนี้หลักๆนะคะ ที่ทำให้คุณกับเขาเลิกลากัน และมันทำให้เขารู้สึกผิดกับสิ่งที่เคยทำกับคุณ The Devil เขา ยังมีความต้องการและมีความลุ่มหลงในตัวคุณมากนะคะ ซึ่งจ๋ามองว่าตัวเขาเองก็งง และก็แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงยังคิดถึงคุณโหยหาคุณ และยังต้องการคุณอยู่ แต่พอ Justice ขึ้นมา Devil ขึ้นมาจ๋ารู้สึกว่าคุณกับเขายังมีพันธนาการบางสิ่งบางอย่างต่อกันที่ยังจะต้องกลับมาเจอกันและวนเวียนในความสัมพันธ์อีกครั้ง ไม่ว่าสิ่งเหล่านั้นมันจะคือสิ่งที่เขาเคยทำกับคุณเอาไว้ หรือเวรกรรมที่คุณกับเขาเคยมีร่วมกันก็ได้ ดังนั้นจ๋ามองว่าความสัมพันธ์ที่คุณกับเขามีปัญหากันหรือตัดจบกันในครั้งนี้ มันยังไม่ใช่การทำให้คุณกับเขาตัดจบกันแบบถาวร แต่มันยังจะมีการต้องกลับมาให้โอกาสและขอโอกาสซึ่งกันอีกครั้ง ซึ่งตัวเขาต้องการมากจริงๆกับการได้รับโอกาสจากคุณเพื่อกลับมาแก้ไขสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น และคุณกับเขายังจะต้องกลับมาชดใช้ทั้งกรรมดีกรรมชั่วด้วยกันอีก ดังนั้นจ๋ามองว่าความสัมพันธ์นี้ยังไม่มีวันจบนะคะ มันจะต้องได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง The Star คุณทั้งสองคนเป็นคนที่มีความแตกต่างกันมากนะคะ แตกต่างกันทั้งเรื่องอายุเชื้อชาติศาสนา ภาษาวัฒนธรรม หรือแม้กระทั่งถิ่นที่อยู่ ดังนั้นความแตกต่างของคุณมันอาจจะมีอุปสรรคและปัญหาในอดีตที่ทำให้มุมมองของคนสองคนแตกต่างกัน แต่คนคนนี้เขายังรู้สึกว่ามันยังสามารถหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันได้ เพราะต่อให้คุณกับเขามีความแตกต่างกัน แต่ถ้าหากเราเข้าใจธรรมชาติของอีกฝ่ายหนึ่งมากขึ้น มันก็น่าจะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อได้ ดังนั้นจะมองเห็นพลังงานของความตั้งใจมากๆของเขาคนนั้นนะคะ ที่อยากจะกลับมาในชีวิตของคุณ อยากจะกลับมาขอโอกาสจากคุณ และกลับมาทำสิ่งดีๆชดเชยกับสิ่งที่เขาเคยทำเรื่องเลวร้ายกับคุณเอาไว้ เพราะเขายังเชื่อว่าความสัมพันธ์นี้มันยังไปต่อกันได้จริงๆ 6 ไม้เท้า เพราะเอาจริงๆนะคะ คุณกับคนคนนี้ถึงแม้ว่าเขาจะไม่เคยให้ความชัดเจนกับคุณ ถึงแม้เขาจะไม่เคยให้คุณเป็นที่หนึ่ง หรือเขามีความสัมพันธ์ซ้อนหรือดึงคุณไปเป็นคนในความลับ แต่คุณกับเขาเคยวางแผนอนาคตร่วมกันเอาไว้แล้วบางส่วนบางคน ดังนั้นสิ่งที่คุณกับเขาเคยวางแผนกันจ๋าเชื่อนะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมา ในวันนั้นเขาคิดแบบที่เขาพูดกับคุณจริงๆ ไม่ว่าการจะรับปากคุณเรื่องอะไรก็ตาม ไม่ว่าเรื่องของการใช้ชีวิตในอนาคต การแต่งงานหรือการย้ายมาอยู่ด้วยกัน จ๋ามองว่าสิ่งเหล่านี้เขาพูดด้วยความรู้สึกที่มาจากใจเขาจริงๆ ว่าเขาอยากทำสิ่งนั้นให้กับคุณ และอยากหยิบยื่นสิ่งดีๆเหล่านั้นให้กับคุณ เขาไม่ได้โกหกคุณนะคะ ถ้าหากคุณสงสัยในเรื่องนี้ เพราะคนคนนี้เคยคิดถึงเรื่องการแต่งงานกับคุณจริงๆ และวางแผนอนาคตกับคุณด้วยความรู้สึกที่มาจากก้นบึ้งของหัวใจเขาจริงๆ 7 ดาบ แต่คนคนนี้ก็เป็นคนที่มีด้านมืดเยอะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีปมในอดีต มีปมในวัยเด็ก ดังนั้นเขาเลยเป็นคนที่ ชอบทำอะไรในสิ่งที่ไม่ควรทำ เขารู้นะคะว่าไม่มีใครอยากตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่มีสถานะ หรือไม่มีใครชอบที่จะตกอยู่ในสถานการณ์ความรักของเรา 2-3 คน รวมถึงตัวเขาเองด้วย เขาคบกับใคร เขาก็อยากให้อีกคนนึงชัดเจน เขาคบกับใคร เขาก็อยากให้คนคนนั้นมีเขาแค่คนเดียว แต่ตัวเขาเองกลับทำสิ่งที่ตรงกันข้าม นั่นคือการที่ไม่เคยหยุดตัวเองไว้ที่ใครได้เลย เขายังทำผิดศีลธรรม เขายังทำตามที่จิตใจด้านมืดเขาบอกให้ทำ คนคนนี้ทำผิดแบบนี้กับคุณหลายๆ ครั้งหลายๆครา จนคุณหมดความอดทนแล้วเดินออกมา 9ไม้เท้า แต่สุดท้ายนะคะ พอคุณเดินออกมา คนคนนี้ก็ได้เจอและได้ตระหนักรู้เกี่ยวกับปัญหาที่มันเกิดจากการกระทำของเขา ปัญหาที่เขาไม่เคยให้ความชัดเจนกับใคร และไม่เคยมีใครในความสัมพันธ์แค่คนเดียว สุดท้ายสิ่งเหล่านี้มันสร้างปัญหาให้กับเขาในการใช้ชีวิต ไม่ว่าจะการใช้ชีวิตปกติหรือการทำงาน รวมถึงบางคนกระทบถึงครอบครัวและเรื่องของการเงิน ดังนั้นปัญหาเหล่านี้มันทำให้เขาสะท้อนเห็นพฤติกรรมของตัวเอง ที่เขาทำผิดพลาดกับคุณและทำผิดพลาดกับคนอื่นๆก่อนหน้าคุณ มันเลยทำให้เขาตื่นรู้จากการที่เขาได้ไปเจอปัญหาเหล่านี้นี่เองค่ะ 4 ดาบ เขาได้มองเห็นความจริงใจของคุณ ในขณะที่เขาเคยทำร้ายจิตใจของคุณมานับไม่ถ้วน แต่เขายังมองเห็นว่าคุณพยายามเชื่อมั่น คุณพยายามมีความหวังกับเขา ดังนั้นคนคนนี้ในวันนี้เขาเห็นทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะคะ ของการกระทำของตัวเขาเอง และเขาก็รู้ว่ามันน่ารังเกียจแค่ไหน ดังนั้นครั้งนี้เขาจะกลับมาเปลี่ยนแปลงปรับปรุงตัวเอง แล้วเป็นคนที่ดีขึ้นในแบบที่คุณรอคอยให้เขาเป็นมาโดยตลอด และคุณกำลังจะได้รับสิ่งนั้น ราชินีถือไม้เท้า เขายังหวังนะคะว่าคุณยังจะรอคอยเขาอยู่ เขายังหวังว่าคุณจะยังไม่เปิดใจให้กับใคร คนคนนี้กำลังจะหาหนทางติดต่อคุณมา เพราะหลายๆคนคุณอาจจะปิดกั้นการติดต่อสื่อสารกันไปแล้ว และอาจจะไม่มี connection เหลืออีกแล้ว แต่คุณอย่าเพิ่งคิดมากนะคะ เพราะว่าคนคนนี้เขาค่อนข้างมีความพยายามสูง ดังนั้นในการจะติดต่อคุณมาอีกครั้ง คนคนนี้เขาสามารถทำได้แน่นอน ขอแค่เขามั่นใจว่าคุณยังอยู่ตรงนี้เพื่อรอเขาและยังไม่มีใคร เขาก็พร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อได้ติดต่อพูดคุยกับคุณและกลับมาขอโอกาสแก้ไขในสิ่งที่เคยทำผิดพลาดไป 5 ไม้เท้า เหมือนที่จ๋าบอกค่ะ คนคนนี้กำลังพร้อมแล้วที่จะต่อสู้กับทุกสิ่งทุกอย่าง ต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้น โดยเฉพาะเรื่องของการติดต่อสื่อสารระหว่างเขากับคุณที่มันมีการขาดช่วงกันไปแล้ว และมีการปิดกั้นกันไปแล้ว ดังนั้นจ๋ามองว่า 70-80% ของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ คุณไม่ได้คุยกันนานมาก และบางคน connection อาจจะขาดหายกันไปแล้ว แต่ไม่ต้องท้อนะคะ เพราะคนคนนี้เขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ติดต่อคุณให้ได้อีกครั้ง เขายังมองว่าความรักนี้มันยังมีความหวังและเขารู้สึกผิดกับคุณจริงๆ และเดือนที่มีโอกาสที่เขาจะติดต่อคุณมานะคะ คือเดือนตุลาคมนี้ และช้าที่สุดไม่เกินเดือนกุมภาพันธ์นะคะ มีเดือนตุลาคม เดือนมกราคม และเดือนกุมภาพันธ์นะคะ 3 เดือนนี้ที่คนคนนี้จะติดต่อคุณมาและกลับมาขอโอกาสที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวจ๋าจะเปิดเพิ่มให้อีก 6 ใบนะคะ เรามาดูกันว่านอกจากเขาจะกลับมาขอโอกาสจากคุณ และอยากกลับมาขอโทษ ขอโอกาส ขอแก้ไขสิ่งต่างๆที่เคยรู้สึกผิดกับคุณ แล้วเขามีความรักให้คุณบ้างไหม หรือเขาแค่อยากกลับมาชดใช้สิ่งที่เขาเคยทำกับคุณแค่นั้น เรามาดูกันนะคะว่าเขากลับมาเพราะมีความรักให้คุณบ้างไหม โอ้ขึ้นมาทั้ง Justice Devil และ Judgment คุณกับเขาเป็นคู่เวรคู่กรรมกันแน่นอนค่ะ หรืออาจจะเป็นเนื้อคู่ที่ตามกันมาแต่ภพชาติไหนก็ได้ หรืออาจจะเป็น Soulmate Twin Flame ก็ได้นะคะ ที่จะต้องมีการห่างหายแยกย้ายกันไปเพื่อไปจัดการทำให้ตัวเองเติบโตแล้วค่อยวนกลับมาหากันอีกครั้ง ดังนั้นไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรใบแรกที่ขึ้นมา คุณกับเขามีความผูกพันในใจที่ไม่สามารถอธิบายให้กันและกันเข้าใจได้ หรือไม่สามารถอธิบายให้ใครเข้าใจได้ว่าทำไมคุณกับเขาถึงไม่เคยตัดกันได้ เพราะจ๋ามองว่าถ้าจากไพ่ที่ขึ้นมา เขาทำแบบนี้กับคุณหลายครั้งหลายคราแต่คุณยังยอมเขาและให้โอกาสเขา และยังรอคอยว่าเขาจะปรับปรุงตัวได้อีกหลายๆ ครั้งหลายๆโอกาส ดังนั้นความผูกพันที่คุณมีให้แก่กันที่มันไม่สามารถตอบตัวเองได้นี่แหละค่ะ มันคือสิ่งที่ผูกพันคุณทั้งสองคนเอาไว้ เด็กถือดาบ มันเป็นพลังงานของคนที่อยากกลับมาแก้ไขและเอาชนะใจคุณอีกครั้ง ดังนั้นจ๋ารู้สึกว่าในความดื้อรั้นของเขา เขาคือยังไม่อยากเสียคุณไป เขายังอยากมีคุณอยู่ในชีวิต เขายังรู้สึกผูกพันกับคุณและไม่อยากให้ใครได้คุณไปครอบครอง The Sun และเขามองว่าคุณจะเป็นคนที่สามารถสร้างโอกาสในชีวิตให้กับเขาได้ เป็นคนที่ทำให้เขามีความสุขได้ เป็นคนที่คอยให้อนาคตที่ดีกับเขาได้ และคุณเป็นคนที่เข้าใจเขามากที่สุด เขาเลยอยากกลับมาในความสัมพันธ์ และเขาอยากกลับมาปกป้องดูแลคุณ จากไพ่ใบนี้จ๋ารู้สึกว่าจริงๆ คนคนนี้รักคุณนะคะ ถ้าเราไม่รักใครเราคงไม่อยากปกป้องคนคนนั้น แต่พลังงานของเขาเขาอยากกลับมาปกป้องคุณ ทั้งๆที่เขารู้นะคะว่าต่อให้คุณไม่มีเขาหรือคุณไม่มีใคร คุณก็สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง และอยู่ได้ด้วยตัวเองได้ดีด้วย แต่เขายังอยากกลับมาปกป้องคุณ ดังนั้น จะตอบคุณได้เลยนะคะว่าคนคนนี้เขารักคุณ และเหมือนที่บอกเรื่องการแต่งงาน เรื่องการใช้ชีวิตในอนาคต หรือการใช้ชีวิตในครอบครัว ที่เขาเคยพูดกับคุณนั่นมันคือความรู้สึกจากใจเขาจริงๆในวันนั้น เพราะฉะนั้น จากที่เราเปิดเพิ่มว่าเขาเคยรักคุณไหมหรือกลับมาเพราะรักคุณไหม คนคนนี้เขารักคุณและอยากปกป้องคุณนะคะ The Emperor เพียงแต่เขาเป็นคนที่อีโก้สูง ดังนั้นการจะมาพูดว่าอยากกลับมาเพราะว่าเขารักคุณมันอาจจะยาก แต่การกลับมาแบบเนียนๆ การกลับมาขอโอกาสแก้ไขหรือปรับปรุงตัวเอง โดยไม่มีคำว่ารักสิ่งเหล่านี้อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ คนปากหนักแบบเขาจะให้มาบอกคุณว่ากลับมาเพราะความรักมันไม่ใช่ตัวเขา แต่ทั้งๆที่ในใจเขารักคุณมากจริงๆ 7เหรียญ ตอนนี้เขากำลังคิดที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีที่สุด เพราะความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้มีแค่เรื่องของความรู้สึกผิด แต่มันมีเรื่องของความผูกพันที่ไม่สามารถหาคำตอบได้ และยังมีความรักความรู้สึกอยากปกป้องดูแลคุณ ดังนั้นหลายๆความรู้สึกมันอยู่ในความเป็นเขา และเขาจะกลับมาทำทุกอย่างให้ดีที่สุด นี่คือบทสรุปของ topic เราในวันนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูธาตุและราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ 80-100% กันนะคะ ชาวธาตุดินราศีพฤษภกันย์มังกร ชาวราศีมีน ชาวธาตุลมราศีเมถุน ตุลกุม คนที่เกิดวันที่ 2 12 22 คนที่เกิดวันที่ 18 28 คนที่เกิดวันที่ 4 14 24 ถ้าใครคิดว่านี่คือพลังงานของคุณน้อมรับพลังงานดีๆกลับไปนะคะ และจ๋ารบกวนกดกระดิ่งกดติดตามเป็นค่าครูให้จ๋าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ